หืมวันนี้อากาศดีจัง เอ๊ะจะเที่ยงแล้วนี่นะ ให้น้องนุ้งนิ้งเอามอไซค์มารับไปทานข้าวดีกว่า
สวัสดีครับพี่ลินทำอะไรอยู่เหรอครับ
พี่มาถ่ายรูปบรรยากาศในสวนของเรา เนี่ยจะเที่ยงแล้วกำลังจะให้น้องนุ้งนิ้งเอามอเตอร์ไซค์มารับไปกินข้าว
แต่เอ๊ะ เดี๋ยวก็ใกล้ถึงเวลาที่รถไฟฟ้าชมสวนจะมาถึงแล้วนะครับเรานั่งรถไฟฟ้าชมสวนดีกว่าไหมครับพี่ลินทางเดียวกันไปด้วยกันนะครับ มาแล้วพี่ลิน
อยู่ตรงนี้ค่ะ
มาเลยค่ะ เย้
สวัสดีค่ะ
พี่ลินรู้ไหมครับว่า รถไฟฟ้าชมสวนของเราไม่ได้ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับแต่เป็นการใช้พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อนแทนซึ่งจะต้องชาร์จแบตให้เต็มก่อนนำรถมาวิ่งนะครับ รถไฟฟ้าชมสวนของเราสามารถนั่งได้ แปดถึงสิบ คนเลยครับผม
อ๋อ เข้าใจแล้ว นอกจากจะเป็นการช่วยลดพลังงานเชื้อเพลิงแล้ว ยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ ไม่มีควันพิษต่อต้นไม้และก็ดอกไม้ในสวนของเราด้วยค่ะ อุ๊ย ลืมเลย ต้องเอาเอกสารไปส่งนี่นะ
พี่ลินเจอกันอีกแล้วจะไปไหนเหรอครับ
พี่จะเอาเอกสารไปส่งที่ออฟฟิศอำนวยการ
อ๋อไกลแค่นี้เองน้องคูณคิดว่าพี่ลินปั่นจักรยานไปดีกว่านะครับ
แต่พี่ว่าเอามอไซค์ไปมันง่ายกว่านะ แป๊บเดียวเอง
โอ้โอรู้ไหมครับว่าน้ำมันปิโตรเลียมถือเป็นพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปจะเกิดขึ้นมาทดแทนได้ต้องใช้เวลาถึงหลายล้านปีเลยนะครับผมยิ่งเราใช้สิ่งอำนวยความสะดวกมากขึ้นเท่าไหร่พลังงานก็จะถูกใช้ไปมากขึ้นเท่านั้นดังนั้นเราจึงเห็นคุณค่าของพลังงานที่มีอยู่พร้อมกับร่วมกันอนุรักษ์ให้พลังงานเหล่านั้นมีเหลือไปถึงคนรุ่นหลังของเรานะคะพี่ลิน
โห จริงเหรอน้องคูณ งั้นพี่ใช้จักรยานไปส่งเอกสารดีกว่าเนาะ การปั่นจักรยานเป็นวิธีการที่ไม่ต้องใช้น้ำมัน แต่ใช้พลังงานจากสองขาของเราปั่นปั่นปั่นเป็นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และไม่ก่อให้เกิดมลพิษ ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไม่มีการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ที่ก่อให้เกิดไอเสีย และมลภาวะทางอากาศค่ะ เดี๋ยววันนี้กลับบ้านกับน้องคูนดีกว่า ทางเดียวกันกลับด้วยกันเนาะประหยัดน้ำมันอีกด้วย อย่าลืมช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะทุกคน ลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิง และหันมาใช้พลังงานทางเลือก หรือพลังงานสะอาด ไม่ใช่เพราะเราต้องเลือก แต่เป็นการเลือกเพื่อสิ่งแวดล้อมและโลกที่น่าอยู่ของเรานั่นเองค่ะ บ๊ายบาย